สวัสดีค่ะวันนี้ นำบอนสีมาให้ได้ชมนะคะวันนี้จะมาเปรียบเทียบ บอนสีในตู้กับบอนสีนอกตู้ นี่ค่ะ วันก่อนเคยนำเสนอให้ได้ชมกัน เห็นไหมคะต้นนี้อยู่นอกตู้ตลอดนะคะ วันก่อนเขายังแดงสดเลย แต่ว่ามานี้นะคะดูใบเขา ทิ้งใบไปแล้วนะคะก็เหลืออยู่2ใบ บอนสีต้นนี้ก็คือ หลวงราชเสน่หานะคะ อยู่นอกตู้นะคะถ้าบอนสีก็อยู่นอกตู้นะคะ ถ้ากอเขาไม่ใหญ่จริงเขาก็จะทิ้งใบไปแบบนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้ก็มีอยู่2ใบนะคะ ไม่รู้ว่าจะทิ้งใบไปหมดไหมนานวันไปนะคะ ต้นนี้ นี่ โอ้โหต้นนี้เมื่อก่อนแพงมากนะคะราคานี่โอ้โหแรงนะคะต้นนี้ หนุมานประสานกายนะคะ กระถางยังเล็กอยู่นะคะ ก็เอามาหลายเดือนแล้วนะคะ แต่ว่าโตได้แค่นี้นะคะ สีชมพู ป้ายเขียวนะคะหนุมานประสานกาย แล้วก็ มาดูต้นนี้ก่อนต้นนี้ ชมพูทวีปนะคะ นี่แหละค่ะ ต้นนี้ชิ้นผ่าเขานะคะ ก็ถือว่าก็โตอยู่นะคะ ความ สวยงามก็ยังมี ให้เราชื่นชม เนี่ยค่ะ ลักษณะการป้ายจริงๆสีเขาก็โทนเดียวกันกับ หนุมานประสานกายนะคะแต่ว่าหนุมานประสานกายนี้จะเป็นโทนสีชมพูแล้วก็ป้ายเขียว แต่ชมพูทวีปนี่เขาจะมา พื้นเขียวป้ายชมพูนะคะ นี่เลยพรหมพิมาน พรหมพิมานก็เป็นบอนสีที่เลี้ยงในตู้นะคะ พื้นออกโทนสีเขียวขาวนะคะแล้วก็ ขอบจะเขียวเข้ม ตรงการป้ายนะคะเห็นไหมคะก็จะมีสีแดง เขียวปนขาวนะคะ นี่แหละค่ะต้นนี้จำไม่ได้แล้วนะคะอยู่นอกตู้นานแล้ว เขาก็จะ โตได้แค่นี้นะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็นำมาเปรียบเทียบให้ได้ชมว่า บอนสีในตู้กับนอกตู้นี่มีความต่างกันยังไง แต่จริงๆบอนสีนอกตู้เขาก็สีสดนะคะแต่ว่า พอดี เราไม่ได้รดน้ำให้เขาฉ่ำตลอดนะคะเขาก็เลยใบเป็นแบบนี้นะคะใบเขา สังเกตดูช่วงไหนที่เรา รดน้ำฉ่ำๆเขาก็จะมี ใบที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เข้มสวยนะคะ แต่ว่า 2-3 วันไม่ได้รดเพิ่งมารดนะคะก็เลยเป็นแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ ต้นนี้ก็พรรณดาว ในตู้อยู่ในตู้ตลอดนะคะ นี่แหละค่ะวันนี้ก็ นำมาให้ได้ชมกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ